ความสวยอ่ะหนูอาจจะแพ้เขาแต่ความแซ่บเราอ่ะชนะเลิศแน่นอนค่ะ
ครับ
อาจารย์ค่ะหนูอยากจะรู้ว่าราศีไหนบ้างค่ะที่เผ็ดแซ่บจนเป็นขวัญใจเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ขวัญใจเด็กๆนะฮะก็เป็นราศีเมษพิจิกกันสิงห์ครับ
เมษพิจิกกันสิงห์สี่ราศีนี้จะได้เป็นขวัญใจเด็กเพราะว่าลีลาเด็ดแซ่บเวอร์
ครับผม ครับ นะฮะก็ถูกใจ
เออ
รสชาติดี
อุ๊ย
<laughs> ถูกใจเด็กนะฮะครับผม
อุ๊ย เอออาจารย์คะที่บอกว่าลีลาถูกใจเด็กอะไรอย่างเงี้ยขยายความนิดนึงค่ะความรักของสี่ราศีนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็เหมาะกับการที่จะอยู่กับเด็กๆนะครับเพราะว่าสี่ราศีเนี้ยในช่วงที่จะถึงเนี่ยก็เป็นขวัญใจเด็กเพราะว่ามี ความน่ารักนะครับหน้าตาที่ดู อ่อนวัยนะครับก็เหมือนตัวเลขเป็นเพียงอายุเป็นเพียงตัวเลขใช่ไหมครับก็ทำให้เขามีโอกาสที่จะพบปะกับเด็กที่อายุต่างกว่าเป็นคนละเจนก็ได้นะครับ
เออ เออ อ๋อ แล้วอย่างนี้สี่ราศีที่ว่าค่ะนอกจากจะได้แฟนเด็กแล้วบางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแต่ฉันน่ะอยากเป็นเด็กอยากจะมีเป็นแฟนเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ อืม ฮะ ครับ
มีเกณฑ์ด้วยไหมคะ
ก็จริงๆก็เป็นไปได้นะครับผมก็แต่แนวโน้มไปทางทิศทางที่มีแฟนเป็นเด็กมากกว่าหรือว่า
อ๋อ
คนที่คบเนี่ยอาจจะมีนิสัยเป็นเด็กก็ได้ถึงเป็นผู้ใหญ่กืว่าแต่นิสัยเป็นเด็กกว่าครับผม
อ ม อ๋อแสดงว่าก็จะมีเด็กมาอ้อนเราหรือแบบว่าเราก็สามารถทำตัวเด็กให้เข้ากับแฟนเราก็ได้
ครับผม นะฮะ ครับด้วยพื้นฐานที่เขามีความเป็นผู้นำด้วยนะครับมีความแบบกล้าตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเพราะฉะนั้นคนที่เข้าหาก็จะต้องแบบเป็นคนที่ตามเขาได้
อะไรอย่างงี้ อืม เออ
มา follow เขาครับ
อาโอเคถ้าใครที่อยู่ใน4ราศีที่ว่านะคะชอบเด็กกินเด็กจะเป็นอมตะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะจ๊ะอะอาจารย์ขาฝากช่องทางการติดตามอาจารย์นิดหนึ่งค่ะ
ฮะ ครับ ครับก็ฝากติดตามนะครับเพจ White Jewel นะครับใน IG White Jewel 100นะครับฝากติดตามหมอไวท์ด้วยนะครับ
เออแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะแล้วก็กดคอมเมนต์นะคะเป็นกำลังใจให้กับทีมดวงดีแล้วก็อาจารย์ไว้ด้วยนะคะ
นะฮะ ครับ ครับผมคอมเมนต์นะฮะราศีอะไรนะครับแล้วก็กินเด็กแล้วจะโชคดีนะครับในเร็วๆนี้ครับ
เออ เออก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า
ครับผม